เราขโมยตัวแลได้ เป็นตัวอะไรเราไปดูกันเลย ว้าว ตอนนี้ ฐานของเรา มีสี่ตัว เอาล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวมีขโมย เราต้องดูแลอย่างดีนะ ห้ามมาขโมยของเรา
Cacto hippopotamo.
เออ มีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง เราอยากจะซื้อเหมือนกันนะ เอาตัวแลๆมีไหม หรือว่าเราจะไปขโมยดี เฮ้ย มันมีคนมาแอบดูของเรา ต้องมาดูแลแล้ว ใครจะมาขโมย เสียใจนะ ใครบังอาจ ใครบังอาจ โอเค ล็อกเรียบร้อย ไปไหม เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ารักจังเลย
Nubini Pizzanini.
แต่ตังค์ยังไม่พอนะ เอาไว้ก่อน โอ้ กลับมาดูแลของเราก่อน เอ้ย กลับมาเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญก่อน เก็บตังค์ก่อน เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
Cappuccino assassino.
โอ้
Nubini Pizzanini.
ซื้อมาแล้ว ห้ามขโมยของเรานะ ห้ามขโมย นี่แน่ เราได้สองตัว
Nubini Pizzanini.
โอ้เราลืมล็อก ล็อกดีกว่า เดี๋ยวโดนขโมยอีก เออ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย มันมาอีกแล้ว ไอหัวขโมย ฮ่าฮ่า เสียใจ แกขโมยของฉันไม่ได้ แกมาวนเวียนหลายรอบแล้วนี่ แกจะขโมยของฉันแล้ว เดี๋ยวฉันไปขโมยคืนบ้าง เฮ้ย ตรงนี้คืออะไร เฮ้ย เราซื้อมือตบดีกว่า ซื้อกับดักดีกว่า ขโมยเยอะ ต้องดูแลหน่อย
Trick track bada boom.
ได้แล้ว แกมาขโมยของฉันไม่ได้หรอก เอาไว้ตรงนี้แหละ กับดัก เฮ้ย ตรงไหนดี เฮ้ย มีทิปปี้ท็อปปี้ เอาไว้ตรงไหนดี มันจะมาขโมยตัวไหน เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เราห้ามไปเหยียบเองนะ
Talpa di ferro.
ก็ยังห่วงนะ กลับมาดูอีกหน่อย อ๋อ เราเอาไปตรงนี้ดีกว่า รู้ไหมว่าเราจะไป เออ เอามาอวดมันหน่อย เอามาอวดมันหน่อย
Pipi kiwi.
ห้ามมาขโมยนะ เอ้ย ลืมล็อก ลืมล็อกฐาน กลับไปล็อกด่วน เดี๋ยวมันขโมยนะ ไปเลย ไปเลย อวดมันแล้ว เดี๋ยวมันมาขโมยเรา เดี๋ยวมันมาแย่ง นู่นนู่นมันอยู่แล้วนะ เอ้ย เอาเข้าเครื่องนี้ดีกว่า เครื่องแมชชีน เพื่อนๆมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ฟิวbrainrot เครื่องหลอมbrainrot เราจะได้เป็นตัวอะไร เราต้องเอามาใส่ให้ครบสี่ตัวนะ เอาไปแล้วหนึ่งตัว พอได้ พอเอาไปใส่ครบสี่ตัว เราก็จะได้อีกตัวใหม่ออกมา ซึ่งเป็นตัวที่ทำเงินได้ดีมาก เพื่อนๆมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร มาแล้ว ตัวที่สอง สองตัวแล้วนะ ใส่ให้ครบสี่ตัวไปอีกไปอีกไปอีก แอบมาแวบของมันหน่อยเอ้ยมีตัวอะไรจ้าเพื่อน
Talpa di Noobini Pizzanini. Talpa di ferro.
มีตัวอะไรขโมยได้ไหมเฮ้ยขโมยได้เจ๋งเจ๋งขโมยได้ด้วยโอ้สุดยอดสุดยอด เฮ้อันหายไปไหนละ
Talpa di ferro.
เฮ้ยกับว่ารอบนี้มันหลอกว่ะ <laughs> เริ่มฉลาดแล้วนะแก เริ่มฉลาดแล้วนี่ฉันขโมยของแกอย่านะไอ้หัวขโมยอย่านะฉันล็อกแกออกไม่ได้ฮ่าฮ่าโดนโดนโดนล็อก
Talpa di ferro.
แกขโมยกลับไม่ได้หรอกโอ้โห ตัวนี้ก็ตัวดีซะด้วย ฉันขโมยสำเร็จแล้วแกคิดจะขโมยของฉันเหรอฉันขโมยกลับเลย
Talpa di ferro.
เอาไปอีกแล้วตัวที่สามของเราเอาไปเข้าเครื่องเฮ้ยมันมาดักแล้วนุ่นทำไงดี จะทำอะไรเราไหมมันจะขโมยของเราไหม อืมไม่ไม่มันอยู่นู่น ออขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนเอาเข้าเครื่องเรียบร้อยตัวที่สาม เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วอย่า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 คิดอย่าคิด ฉันมาถึงก่อน ไม่ใครไม่มีใครสามารถมาขโมยของเราได้เยี่ยมไปเลยแต่เราขโมยของเขาได้ stealbrainrot อีเยี่ยมไปเลย เอาตัวไหนดีอืมเอาทุงทุง ทุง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 สามอ่ะ เอ้ย อาจจะไปไหม
Bombardiro crocodilo.
เราจะเอาไปไหม ฐานของลูกเอ้ยฐานของเราล็อกอยู่ เอ้ยเรารอล็อกฐานของเราก่อนเดี๋ยวมีขโมยมา ใช้เวลาล็อกหนึ่งนาทีไปเลย เราล็อกฐานของเราแล้วไปเลยไปเลยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เอ้ยใส่เข้าไปเลยเย้ สี่ตัวแล้วต้องรอเวลาสิบห้านาทีเออสิบห้านาทีนะทุกคนต้องรอเวลาสิบห้านาทีเราจะได้ตัวอะไรเรามาลุ้นกัน ในระหว่างนี้เราก็ดูแลฐานของเราและเตรียมขโมย <laughs> เฮ้ยมันมีตัวอะไรมันไม่มีตัวอะไรเลย กากชิบ เฮ้ยนี่ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ยซื้อซื้อ
Avocadini antilopini.
แน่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 แกคิดจะขโมยของฉันเหรอมันไม่ง่ายนะเพื่อนมันไม่ง่ายนะ มาเลยมาเลยฉันซื้อมาอีกตัวแล้ว ฉันทำเงินได้เยอะนะ นี่แน่เอาไว้ตรงนี้เลย ล็อกเรียบร้อย ใครขโมยไม่ได้โอ้รอบนี้ฉันรวยว่ะฉันได้เยอะนะเนี่ย ตัวที่ขโมยมาทำเงินได้ดีมากเลยโอ้ดูแลดูแลอย่างดี ล็อกฐานอย่างดีวิ เราได้ครบแปดตัวเอ้ยสิบตัวไม่มีที่วางแล้ว เอ้ยเก้าตัวนี่ ว่างอยู่ที่หนึ่งอืม ล็อกล็อก ที่สำคัญเราอย่าลืมล็อกของเรานะไม่งั้นโดนขโมยนะเพื่อนๆอืมเราจะเอาตัวนี้ไปไหนอีกเนี่ย ดุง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 เอาเข้าเครื่องอีก โอ้ยโอ้ยไอ้เนี่ยมันมาดักตีหัวเรา แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีคืนเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคืน ภารกิจของเราไม่สำเร็จเอาใหม่เอาใหม่
Salamino pinguino.
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยติดกับดักตัวเองแย่แล้วแย่แล้วติดกับดักตัวเอง <laughs> ขำขำ ตัวเองวางเองโดนเองนะ ไอคนที่มันมาขโมยไม่โดนนะ ฉันโดนเองซะนี่ ไปไหมไปไหม คราวนี้ต้องรีบหน่อย เดี๋ยวมันมาดักตบเราอีก ไปไปรีบไปรีบไปรีบไป ถึงแล้ว นี่ ชึบ เราเวลาสิบห้านาที เอ้ย เราเพิ่งใส่ครบสี่ตัวเองเหรอ
Talpa di ferro.
อ้าว เรานึกว่าใส่ไปแล้ว
Talpa di ferro.
ครบไปแล้ว ไม่สำเร็จดีหว่า โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ รอสิบสี่นาทีนะ เอ๊ะ จะมีใครมาขโมยของเรา ต้องรีบไปดูแล้ว โอ้ย เราเปิดฐานไว้เหรอ แย่แล้ว มีคนมาขโมยของเราไหมเนี่ย เฮ้ย ล็อกไว้ มีอะไรหายไปไหม มีตัวไหนหายไปไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีตัวไหนหายไป โล่งใจหน่อย แน่ แกยังยืนรออยู่หน้านะเหรอ แกต้องไปขโมยสิ หรือไม่ก็ซื้อ แกจะได้มีตัวใหญ่ๆ ตัวดีๆเพิ่มขึ้น แต่แกมาขโมยของฉันไม่ได้หรอก ฉันล็อกอย่างดี ดูแลอย่างดี แต่ว่าเราก็อย่าเผลอแล้วกันนะ ขโมยมันมาตอนที่เราเผลอนี่แหละ
Avocadini antilopini.
สิบสอง สิบเอ็ด สิบ มา เราต้องรอล็อกฐานของเราก่อน โอ้ เราได้ตัวนี้มา ได้เงินดีมากนะปิ๊ปิ๊
Lionel Cactus.
อะไรสักอย่าง ปิ๊ปิ๊โปเตโต้โอ้
Bombardiro, bombardiro crocodilo.
ได้เงินดีมากเลยนะ เราขโมยมาได้
Bombardiro crocodilo.
สุดยอด
Bombardiro crocodilo.
สุดยอด
Bombardiro crocodilo.
เจ๋งไปเลย ปิ๊ปิ๊โปเตโต้ เฮ้ย มีทุงทุงทุงด้วยนะ ทุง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 ซาหัว เอ้ย นี่คำฐานของเขา เอ้ย เราจะขโมยอะไรดี เอ้ย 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 รีบกับฐานสิ ไปดูสิ ล็อกอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวโดนขโมย เออ ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ โอเค อู้ เขาเริ่มฉลาดกันนะเขาเริ่มล็อกกันหมดเลย
Gangster Footera.
อืม คนนี้ก็ฉลาด คนนี้ก็ฉลาด ล็อกกันหมดเลย แล้วจะขโมยของใครแล้วเนี่ย งั้นก็ซื้อเอา ทำเงินเยอะๆนะ อืม อันนี้ตัวไหนเนี่ย โอ้ เรามีมือตบแล้ว ใครบังอาจจะมา เอ้ย มันเปิดฐาน เปิดฐาน มันแอบเผลอแล้วเนี่ย
Perochello limonchello.
แต่เรายังไม่ขโมยดีกว่า เพราะของเราเต็ม ไม่มีที่วาง อู้ ของเราได้เงินเยอะ อู้ ทำเงินเยอะมาก ใครห้ามมานะ เดี๋ยวเราตบ พี่ ตบหัวคว่ำเลย จะตบคว่ำเลยนะ โหดร้ายไปไหมเรา ล็อกฐาน ไปใหม่ ไปใหม่ หกสิบวินาที หรือหนึ่งนาทีนั่นเอง เหลือกี่นาทีเนี่ย ใกล้ยัง ใกล้ยัง เราจะได้ตัวอะไรนะ เฮ้ย ได้แล้ว ปิ๊ปปี้อะโวคาโด ว้าวว้าว เราได้ตัวนี้มาเพื่อนๆ เจ๋งไปเลย ปิ๊ปปี้อะโวคาโด ทำเงินได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
Talpa di ferro.
ไปไปเราเคลียร์ฐานรอแล้ว เรียบร้อย เจ๋งเป้งไปเลย โอ้ ทำเงินได้สองร้อยสี่สิบเหรียญดอลลาร์ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เอาไปใหม่ เอาไปใหม่ เราจะเอาเข้าเครื่องอีกนะทุกคน ให้ครบสี่ตัว ตัวที่หนึ่ง แน่แน่ระวังมันขโมยนะนะระวังมาตบหัวนะต้องรีบไปเดี๋ยวเข้าไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไปตัวที่สอง เย้อย่าลืมล็อกฐาน ตอนนี้ดีใจจังเลยขโมยมาได้ เฮ้ย จะก็ดีใจใช่ไหมเนี่ยที่ขโมยมาได้มันน่าภูมิใจใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเปิดฐานล็อกพิชูเดี๋ยวมีขโมย เดี๋ยวมันก็มาขโมยคืนของใครก็ไม่รู้เนี่ยเราไปขโมยมาเอาตัวนี้ไปดีกว่าเข้าเครื่อง machine ตัวที่สอง ไปแล้วต้องรีบไปต้องรีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวมีคนมาขโมยเดี๋ยวคุยคนมา เบิร์ดกระโหลกเรา นี่ตัวที่สองแล้วไปอีกไปอีก ต่อไปตัวที่สาม เฮ้ยสามสิบวิไปให้ทันนะ เอาตัวนี้ไปทุกคน ตัวอะไรเนี่ย ไปตัวที่สาม เข้าเครื่องไป เดี๋ยวเราจะได้ตัวใหม่จะได้ตัวอะไรมาลุ้นกันอีกทีนะจะได้ตัวเดิมหรือเปล่านะหรือว่าจะได้ตัวใหม่มาเลย จะซ้ำกันไหมจะได้ซ้ำกันไหม เราก็ยังไม่เคยเอาเข้านะต้องรอลุ้นนะทุกคน อืมตัวนี้ได้เหรียญเยอะมากเลย เอาไปอีก ตัวที่สามเอารีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวมีคนมาแกล้งเรา อย่ามานะอย่ามานะเอารีบอยู่ เรียบร้อยตัวที่สาม ใส่ไปแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเอาใส่ครบสี่ตัวแล้ว นะเครื่องทำงาน Fuel Machine สิบห้านาที โดยประมาณเราต้องรอเวลานะทุกคนโอ้ไอเนี่ยอยู่ดีๆมาเปิดกระโปรงฉัน ได้ไงได้ไงเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืน ใครเนี่ยห้าสิบแปดวินาทีใกล้แล้วใกล้แล้วเครื่องของเรา หลังจากลองมาสิบสี่นาที โอ้ไม่ใช่สิรอมาตั้งสิบห้านาที ยอมได้ไง โอ้ยี่สิบสามวินาทีใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอ้ไอตัวเนี้ยไอตัว เอฟ สิบหก เหรออ๋อไม่ใช่ เห็นเครื่องบินนี้ไม่ได้นะคิดว่าเป็น เอฟ สิบหก หมดเลยนะ เอ ชื่อเขาอ่านยากๆเนาะ โอ้ยตอนนี้เรามีกี่ตัวอะเคลียร์ฐานแล้วนะเดี๋ยวเรารอตัวใหม่ที่กำลังหลอมอยู่ จะได้ตัวอะไรนะ Fuel Mission Machine เครื่องหลอมละลายเครื่องจักรหลอมละลาย มาแล้วมาแล้วได้กี่นาทีแล้วเราสิบสี่สิบสามสิบสอง สิบเอ็ด สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม นับเร็วไปสองหนึ่ง ออกมาแล้วได้ตัวอะไร นี่ไง เพื่อนๆได้ในตัวนี้มาปิปปี้อะโวคาโดว้าวได้ตัวเดิมแต่ก็โอเคไปเลยไปเลยทำตังได้เยอะมาก ไปแล้วเคลียร์ฐานไม่รอเธอแล้วนะไปเลยไปเลยอู้น่ารักจังเลยตัวที่สองแล้วตัวเหมือนกันด้วยปิปปี้อะโวคาโด นี่เหลืออีกกี่นาทีสิบห้าวินาทีมันเตรียมจะมาขโมยแล้วนะเราไม่ให้ขโมยแล้วเสียใจ เก้าแปดเจ็ดเฝ้าที่ล็อกเลยนะหมดเวลาปุ๊บล็อกปั๊บเดี๋ยวมันขโมย สามสองหนึ่งศูนย์อ้าวล็อก เรียบร้อยเฮ้ไอหัวขโมยแกอยู่ตรงนั้นแหละแกเข้ามาไม่ได้ นี่เราได้ปิ๊ปปี้อะโวคาโดสองตัวเหมือนกันเลยเข้าเครื่องหลอมจะได้ตัวเหมือนกันเอ๊ะถ้าเป็นตัวที่สามนี่จะได้ตัวไหนยังเหมือนยังจะเหมือนกันอีกไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราต้องลองนะ เอ๊ะแต่ตอนนี้เราขอชื่นชมก่อน ว้าวว้าว ทำตังได้เยอะนะเนี่ยตอนนี้เรารวยมากเลยนะโอ้มีตั้ง มีหนึ่งล้านแล้วทุกคนเยอะมากทำเงินได้เยอะมากตอนนี้เรารวยแล้วได้หนึ่งล้านอุ้ยหนึ่งจุดล้านเก้ายิ่งทำเงินได้เยอะอุ้ยจะสองล้านแล้วสุดยอดหนึ่งจุดเก้าเก้า
Rhino Toasterino.
million โอ้ยสุดยอดสุดยอด ตอนนี้เรารวยมาก มีแต่คนจ้องจะขโมยของเรานะตอนนี้ โอ้โห แกมาขโมยไม่ได้หรอก ขอชื่นชมหน่อยเย้ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย โอ้ เอฟ สิบหก ไม่ใช่เอ้ยฐานเปิดล็อกล็อกด่วนเดี๋ยวมีขโมย ขอไปวิ่งเล่นหน่อยเออมีตัวอะไรน่าสนใจนี่อยากได้ตัวไหนเนี่ยเรา ว้าวว้าวว้าว เอ๊ะมีตัวอะไรเอ้ยมันไม่ล็อกฐานอีกแล้วเฮ้ยคนนี้มีอะไรให้เราขโมยไหมเนี่ย โอ้ตัวอะไรนั่นน่ะ ตัวแรกไหม โอ้ล็อกอยู่สี่สิบสามสี่สิบสองโอ้นานเหมือนกันนะเนี่ยเราจะรอไหม เราขโมยไหม อืม ตัวอะไรเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยมีคนมาแอบแอบมองมองเหมือนเราเลยเอ้ยเอ้ยฉันจองนะเพื่อน ฉันจองนะ แหนแกอย่ามาแย่งฉันนะโอ้ยมันมา <laughs> เจ้าของเขามาโดนตีซะงั้นทุกคนไปแล้วไปแล้ว เฮ้ไม่ไหววะ
Borbaloni luliloli. Borbaloni luliloli.
มีคนมาแอบเห็นซะเนี่ยนี่ขอบทกระโหลกคืนนี่ มันมีไม้ด้วยนะ มันไม้ฟาดทีเดียว หัวคว่ำล้มคว่ำไปเลยนะ นี่แน่ขอเอาคืนหน่อยแกตบฉันวันนั้น นี่แน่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  <laughs> นี่แน่
Quivioli a Meleon.
เอ้ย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 มันจะมาขโมยของเราล็อกมันนี่แน่ไอ้หัวขโมยแกจะขโมยเหรอไม่มีทางสำเร็จหรอกไปเลยไปเลยออกไปเลย
Strawberry flamingel.
เฮ้เฮ้แกก็มาเฝ้าฐานของแกก็ไปนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ แกเป็นคนดีมากเลยนะแกขโมยไม่เป็น โอ้โห แกก็เฝ้าฐานของแกต่อไปเฮ้ย <laughs> มันมาตีฉันทำไมเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย หรือว่าหรือว่าฐานของเขาอะ เออแอบดูหน่อยแอบดูหน่อยมีตัวอะไร เออฐานของเขาจริงๆด้วยนะเขามีเยอะด้วยเขามีหลายตัว นี่น่าล่ะ
Bambini crostini.
เอ้ยเอ้ยมันมีไม้เหรอมันมีไม้เอ้ยมีชั้นสองด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย เพื่อนผู้หญิงคนนั้นน่ารักจังดุกดิกดุกดิก ขโมยเป็นปะเนี่ย น่ารักขนาดนี้
Bambini Crostini.
ฐานใครเนี่ยยังว่างเปล่าเลย เอ้ยเอ้ยน่ารักจังเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับฐานด่วน ล็อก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 ฐานเปิด นี่แน่ เดี๋ยวมีคนขโมย เฮ้ยังอยู่ครบ ยังไม่โดนขโมย เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมอยู่ข้างนอกจังเนี่ย ปิ๊ปิ๊อะโวคาโด
Chimpanzini Bananini.
ตัวนี้นะ ตัวนี้เราต้องย้ายหน่อยนะ อยู่นอกเหลือเกิน เสี่ยง ปิ๊ปิ๊โปเตโต้
Chef Crabracadabra.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีขโมยมา แกอย่ามานะ นี่ทำเงินได้เยอะมากเลย แล้วขอย้ายฐาน เอ้ยไม่ใช่ ขอย้ายที่ เอาไว้ข้างในก่อน เดี๋ยวมีคนขโมย ขอขยับหน่อยนะ อยู่ใกล้ๆทางออกขโมยง่ายเหลือเกิน เอ๊
Avocadino
เก็บไว้ข้างในในหน่อยนะ มันเข้ามายากๆหน่อย ถ้ามันมาขโมยมันก็ใช้เวลาในการวิ่งนิดนึงแล้วก็มองเห็นทันนะ เราต้องเอาเข้าข้างใน นี่ตัวนี้ที่เราไปหลอมมาได้สองตัว ปิ๊ปิ๊อะโวคาโดสองตัวเลย น่ารักจังเลย ไม่เหมือนแกะนะ ขนฟูๆ แล้วก็มีเขา เหมือนแกะน้อยๆ น่ารักนะเนี่ย เพื่อนๆลองไปเล่นนะ สนุกมากเลย วันนี้เรารวยมาก ได้เกือบสามล้านแล้วเนี่ย
Dini
สองจุดเก้า ล้าน รวยมากเลย เจ๋งมากๆ